สวัสดีครับ มารีวิวกลองกลองอะไรนะ ทอมบ้า
ทอมบ้า
สามสี่พันครับสี่พันกว่าบาทลายไม้ Lazada ดูว่าจะตรงปกไหม เดี๋ยวลองยกยกออกมาประกอบเลย
ก็ยิ้มเลย
สภาพดีไหม
เปิด
เนี่ย
แกะเลยนะ
มี
มันจะดี
แกะเลย มีมีขาไหม ไม่มีแค่นี้
ขาอยู่ข้างใน
ขาอยู่ข้างใน ต้องประกอบ
อันนี้อันนี้ที่ตี
เนียนดีว่ะ
แถมแถมไม้มาด้วยนะครับ
ก็มีคู่อ่ะ
ไม่ใช่มีคู่เดียว
อันนี้ขาตั้ง
อ๋อก็
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
มันปกติเป็นเป็นสีแล้วใช่ไหม
สีสีนี้ฮะ
อีกอันอีกสีเนี่ยพี่ลองดูดิ
สีเดียวกันเนี่ย
ลองประกอบเลย
ก็เหล็กแผ่นอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
อ๋อ แขวนได้ใช่ <coughs> อันนี้ต้อง ด้านข้างใช่ไหมเนี่ย
สูงเกินไป
มันต้องอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ต้องใส่สลับกันอะ
อันเนี้ย
ต้องใส่สลับกัน
อันเนี้ยมันไม่โดนอ่ะ มันไม่ใช่ ต้องหาเนี่ยมัน
เออต้องรอก่อน
ก็สภาพสมบูรณ์ครับ แนะนำเลยร้านนี้ รายละเอียดใต้คลิป Lazada ครับ ขอบคุณครับ